เป็นอะไรหรือเปล่าคะ พี่ต่อจำได้แล้วเหรอคะ
ความรักที่กำลังก่อตัวระหว่างพี่เป็นต่อกับน้องยาดา นักจิตวิทยาสาวที่มาคอยช่วยเหลือ ให้พี่เป็นต่อนั้นฟื้นฟูความทรงจำให้ได้ ไม่รู้จะเดินทางไปถึงไหนนะครับ เพราะที่ผ่านมาก็เริ่มเผชิญกับอุปสรรค ที่ว่าก็คืออดีตที่คอยมาตามหลอกหลอนพี่เป็นต่อเสมอๆนั่นแหละครับ นั่นก็คือสาวๆที่แกเคยจิกกระดุยไว้นั่นแหละครับ ใน EP ที่แล้วก็เป็นน้องหมวยนะฮะ แล้วตัวอย่างใน EP ที่ 7 นี้ก็มาอีกแล้วนะครับแล้วเธอจะเป็นใครมีบทบาทในการขัดขวางความรักของคุณยาดากับพี่เป็นต่อยังไง คงต้องไปติดตามแล้วก็ไปเดาทางกันดูนะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
แอลว่าแล้วว่าพี่ต่อต้องอยู่ที่นี่ พี่ต่อสบายดีไหมคะ
น้องต่อเนี่ยความจำเสื่อมอยู่ครับพี่น้องครับ
อย่าบอกนะว่าน้องคนนี้เป็นเด็กในสังกัดน้องต่อ
คนเนี้ยน้องต่อรักมากด้วยนะ
ในตัวอย่างเป็นต่อ EP ที่ 7 นี้มันเริ่มต้นที่มินิมาร์ทนะครับพี่เป็นต่อกำลังเดินกินขนมอยู่ในมินิมาร์ทเลย ตรงนั้นก็มีพี่อู๊ดน้องพอใจแล้วก็พี่ก๊อฟอยู่ที่นั่นด้วย ในจุดตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าพี่เป็นต่อความจำของแกจะอยู่ในจักรวาลหลักหรือจักรวาลรองอยู่นะครับ คือจักรวาลรองก็คือความจำเสื่อมนั่นเอง จักรวาลหลักก็คือความจำกลับมาได้นั่นแหละครับ จากนั้นน้องแอลคนสวยก็เดินเข้ามาครับ แล้วเหมือนว่าเธอจะตามหาพี่เป็นต่ออยู่ เธอจึงถามว่าอยู่นี่นี่เอง และถามสารทุกข์สุขดิบกันครับคงไม่ได้เจอกันนานแล้วล่ะครับ ถ้าตัวอย่างไม่ได้สับขาหลอกเรานะ จากสีหน้าของพี่เป็นต่อเนี่ยคือแกจำน้องแอลไม่ได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าแกตกใจแล้วรีบปรับสีหน้าหรือเปล่า หรือเพียงแค่ตัวอย่างตัดไม่ให้เราเห็น ที่พี่เป็นต่อแกล้งทำสีหน้าที่จำได้ หรือจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วน้องแอลเป็นใครล่ะ น้องแอลก็คือเด็กฝึกงานหน้าตาสวยที่กลับมาที่ BKL อีกครั้ง จนทำให้หนุ่มๆเนี่ยว้าวุ่นกันเลยล่ะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่เป็นต่อต้องการหารักแท้ ไม่ใช่เพียงแค่คู่นอน แต่ที่สุดแล้วน้องแอลก็สามารถพิชิตเรือนร่างของพี่เป็นต่อได้ หลังจากที่มีอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็สารภาพว่าเห็นสาวๆแย่งกันเยอะก็เลยอยากจะรู้ว่าผู้ชายที่มีผู้หญิงแย่งกันเยอะเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง หลังจากที่ชิมแล้วก็ไม่คิดจะคบกับพี่เป็นต่อต่อไปนะครับ เรียกว่าฟันแล้วทิ้งนั่นเองครับผมซึ่งทำให้พี่เป็นต่อเนี่ยเสียความรู้สึกเป็นอย่างมาก คิดว่าจะลองคบกันดูแต่กลับกลายมาเป็นของเล่นหรืออาหารว่างของสาวสวยคนหนึ่งเท่านั้นเอง แถมน้องแอลยังชวนเพื่อนมาที่บางบา แล้วก็วางแผนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยได้ชิมพี่เป็นต่ออีกคนหนึ่งด้วยนะครับ เรียกว่าน้องแอลนี่เป็นหนึ่งในสาวของพี่เป็นต่อ ที่ทำให้พี่เป็นต่อเนี่ยอึ้งทึ่งแล้วก็เซ่อไปเลยล่ะครับผม การกลับมาของเธอในครั้งนี้แน่นอนครับว่าเธอจะต้องมาเป็นกขคระหว่างคุณยาดากับพี่เป็นต่ออย่างแน่นอน โดยเฉพาะที่พี่ก๊อฟกับน้องพอใจได้รู้ว่าน้องแอลเนี่ยเป็นหนึ่งในเด็กสังกัดของพี่เป็นต่อ ที่พี่อู๊ดก็บอกว่าคนนี้พี่เป็นต่อรักมากด้วย การันตีว่าอุปสรรคก้อนโตจะต้องมาขัดขวางความรักของทั้งคู่อย่างแน่นอนครับผม แถมพอตัดมามีฉากที่น้องแอลเนี่ยจูบพี่เป็นต่อครับ จากอากับกิริยาที่น้องแอลเป็นคนจูบพี่เป็นต่อโดยที่พี่เป็นต่อยืนแข็งทื่ออยู่เฉยๆเนี่ยนะฮะน้องแอลก็โน้มตัวเข้าไปจูบเลยนั่นหมายความว่าพี่เป็นต่อยังไม่ทันรู้ตัวว่าเธอจะจูบ ส่วนการจูบในครั้งนี้น่าจะเป็นการจูบเพื่อรื้อฟื้นความจำของพี่เป็นต่อนั่นแหละครับ ให้กลับมาจำว่าเธอเป็นใครครับผม ปัญหาคือมันจะไม่มีอะไรเลยถ้าหากคุณยาดาไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วย ทั้งพี่อู๊ดพี่ก๊อฟแล้วก็น้องพอใจ และที่สำคัญคุณยาดาได้เห็นฉากจูบที่สำคัญครั้งนี้ด้วยครับ งานนี้ไม่รู้ว่าคุณยาดาจะตัดใจจากพี่เป็นต่อไปเลยหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นพี่เป็นต่อก็ปวดศีรษะคือปวดหัวขึ้นทันทีเลยนะครับ อาการปวดหัวเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นการสับสวิตช์จากความจำของพี่เป็นต่อ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาพี่เป็นต่ออยู่ในความจำเสื่อมอยู่นะฮะตั้งแต่มินิมาร์ทจนถึงการจูบของน้องแอลและแน่นอนความจำที่กลับมาเหมือนเดิมคือพี่เป็นต่อในจักรวาลหลักนั่นเอง แล้วมาจำได้การตัดสินใจที่จะไปต่อและจะเลือกใครก็จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ นี่อาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้พี่เป็นต่อต้องเปิดเผยความในใจของตัวเอง ที่มีต่อคุณยาดาจริงๆครับ เพื่อปฏิเสธน้องแอลไปนั่นเองลุ้นกันดูนะครับ
อ้ายพี่หมอนว่าไงคะคุณยม
ไหนๆเราก็เลิกกันแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่อยากมีความลับต่อกัน
ความลับอะไร
ส่วนอีกฉากหนึ่งเป็นเรื่องราวของพี่ยมอีกแล้วนะครับ คือเรื่องราวพี่ยมกับเจมินเนี่ยมันยังไม่จบนะฮะถึงทั้งคู่เลิกลากันแล้ว แล้วทางเจมินกับพี่ยมก็มาพบกันที่บางบายอีกครั้งหนึ่งโดยมีพี่วอกพี่หมอน แล้วก็สาวๆ BKL ทั้ง 4 คนมาเป็นกรรมการ มาเป็นสักขีพยานในการพูดคุยของทั้งคู่นั่นแหละครับ ว่าไปแล้วคนแผนสูงอย่างพี่ยมและเจมินคงต้องเตรียมแผนมาเพื่อรับมือกันและกันนั่นแหละครับ พี่ยมเปิดด้วยว่าไหนๆก็จะเลิกกันแล้ว ไม่อยากจะมีความลับต่อกันแล้วแหละ แล้วเมื่อพี่ยมเปิดเผยความลับนั้นแล้ว ทุกคนที่เป็นเพื่อนของพี่ยมที่อยู่ในนั้นก็ต่างตกใจกันหมดเลยครับ
ฮะจริงเหรอยม
เฮ้ย นั่นดิจริงเหรอพี่ยอม
ฮะจริงเหรอพี่ยม
แต่การตกใจของพี่หมอนพี่วอกแล้วก็ทั้งสี่สาว BKL เนี่ยมันโคตรปลอมเลยล่ะครับ คือปลอมสุดๆ มองเห็นความปลอมตั้งแต่ปากซอยเลยนะ <laughs> แน่นอนพี่ยมอาจจะขอร้องให้ทุกคนช่วยทำท่าตกใจให้มันสมจริงหน่อย เพื่อให้เจมินนั้นเชื่อในสิ่งที่พี่ยมจะเฉลยนั่นแหละครับ ปัญหาคือพี่ยมจะไปเวไหนอ่ะคงไม่ต้องถามนะครับว่าวัตถุประสงค์ของพี่ยมทำไปเพื่ออะไร ง่ายๆครับเพื่อให้เจมินกลับมาคบกับพี่ยมนั่นแหละครับแต่แกจะใช้อะไรล่ะที่ผ่านมาก็เคยหลอกทุกคนว่าตัวเองเป็นเอดส์คือเป็นโรคเอดส์นั่นแหละครับเพื่อให้เจมินกลับมาอยู่กับแกโดยไม่ต้องเอาโรคไปติดกับใครอันนี้ก็โคตรชั่วอยู่แล้วนะฮะและเชื่อเถอะครับเรื่องนี้มันจะต้องชั่วยิ่งกว่าเดิมคงต้องไปติดตามกันเต็มๆใน EP ถัดไปนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างที่ออกมาเดาทางไปทางไหนกันได้บ้างลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.